อ่าครับก็สวัสดีนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในส่วนอของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง ทำไมเราจำเป็นต้องใช้สาย Slide นะครับเมื่อเราทำการติดตั้งเจ้าตัวโปรเจคเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าหลอดตัวเดิมของรถนะครับ ระบบไฟตัวเดิมของรถนะครับ ใช้หลอดไฟ แบบฮาโลเจนนะครับ ซึ่ง ในหลอดฮาโลเจนนะครับ จะมีหลอด จะมีขดลวดครับอยู่สองขดนะครับ ก็คือขดไฟสูงแล้วก็ขดไฟต่ำเมื่อเราทำการเปิดไฟต่ำนะครับ ขดไฟต่ำจะติดนะครับ ซึ่งขดไฟต่ำนะครับ ด้านบนนะครับ ไฟจะสะท้อนโคมนะครับ ด้านบน สะท้อนลงมา ด้านล่าง ก็จะทำให้เป็นไฟต่ำนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตมันจะมีแผ่นเงินๆนะครับ ปิดไว้นะครับ ที่บริเวณด้านล่างนะครับ เพื่อไม่ให้มัน สะท้อนกับจานฉายด้านล่างนะครับ เพื่อมันจะทำมุมให้เป็นไฟสูงนะครับ แบบนั้นก็ จะทำให้มันแยงตานะครับ คนอื่นนะครับ เขาก็เลยจำเป็นต้องมีเจ้าตัวแผ่นปิดบังแสงไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำการเปิดไฟสูงนะครับ เมื่อเราเปิดไฟสูง ไฟต่ำจะติดไฟต่ำจะดับนะครับ แล้วก็ไฟสูงจะติดแทนนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตนะครับ ที่บริเวณ ขดลวดของเจ้าตัว ไฟสูงนะครับ เวลาเราเปิดนะครับ มันจะไม่มีอะไรบังนะครับ ก็คือไฟจะสะท้อนทั้งบนทั้งล่างนะครับ เข้ากับจานฉาย มันจะจะสะท้อนให้เป็นไฟสูงไปนะครับอ่าก็ประมาณนั้นนะครับอ่าครับ ก็ในส่วนของสาย Slide นะครับ คืออะไรนะครับ หน้าตาเป็นยังไงก็ ประมาณนี้นะครับ สาย Slide อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็น่าจะอ่าเป็นตัวรีเลย์ตัวหนึ่งนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ถ้าในความอ่า ความคิดของผมนะครับ ก็จะประมาณเปรียบกับเหมือนเจ้าตัวรีเลย์ตัวหนึ่งนะครับอ่า ซึ่งภายในสายนะครับมีอะไรนะครับ ก็ จะมีเจ้าตัว ไฟต่ำ หนึ่งคู่นะครับอ่า ไฟต่ำนะครับ เดี๋ยวผมทำการแกะให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ สองตัวนี้นะครับ ปลั๊กสองตัวนี้ อ่า จะเป็นคู่ไฟต่ำนะครับอ่า และอีกสองตัวนี้นะครับ จะทำหน้าที่เป็นตัวไฟสูงนะครับ ซึ่ง ในตัวของโปรเจคเตอร์นะครับ การจะทำไฟสูงได้นะครับจำเป็นต้องใช้ ไฟมาเลี้ยงที่คอยของตัวโซลินอยด์นะครับ เพราะมันจะทำหน้าที่เปิดปิดอย่างเดียวนะครับอ่า นี่นะครับก็จะเป็นไฟสูงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือปลั๊กเจ้าตัว เอช โฟร์ นะครับหรือ เอช สี่ นะครับ ที่เอาไปเสียบกับปลั๊กตัวเดิมของรถนะครับอ่าก็ไม่ยุ่งยากครับ ก็ทุกอย่างเขาก็มีมาให้หมดแล้วนะครับอ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าไฟ แบตจากแบตโดยตรงนะครับอ่า นี่นะครับก็ไปเข้าที่แบต อ่าประมาณนี้ครับ อ่าครับก็ อาจจะพอ ทำให้ทุกท่านหายสงสัยนะครับว่า เวลาติดตั้งเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ไปแล้วนะครับทำไมจำเป็นนะครับต้องใช้เจ้าตัวสาย Slide นะครับ หรือว่าต้องใช้ระบบรีเลย์ในการ ทำการเปิดปิดเลี้ยง ไฟของเจ้าตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับ มาอธิบายให้พอเข้าใจนะครับว่า ทำไมนะครับจำเป็น ต้องติดตั้งเจ้าตัว สาย Slide หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ติดนะครับก็ โปรเจคเตอร์เราก็อาจใช้งานไม่ได้นะครับก็จำเป็นนะครับ ถือว่าจำเป็นในระดับหนึ่ง ก็ในส่วนของคลิปนี้ครับก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในส่วนของคลิปถัดไปก็เดี๋ยวผมทำอะไรครับ ก็มารอติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ